เดือดบุ๊บๆแล้วเราก็ใส่ผักลงไปครับผม ต้นหอมลงไปถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวน้ำก็ได้ เข้มข้นไหม ขอบอกว่าเข้มข้น ตีนไก่ยั่วๆใหญ่ๆ ป้าตีนไก่อย่างมะคักเนี่ยเถอะพี่น้อง ป้าเดี๋ยวไปสังหารกินน้ำกันครับ ตีนไก่ยั่วๆว้าว อืม เอาถ้วยมาตักให้ลุงเนี่ย ขอเอาจับเดียวพ่อ
ให้เราสด
เออ
นี่ใส่นี่ให้เรา
ฮะเออใส่หั่นก็ได้ ขอจับเดียวพ่อแม่ เดี๋ยว
นี่เจ้าเอาตัวนี้
เออหลายโพด คอยว่า เออแบ่งเครื่องกันเออนั่นแหละ ตักให้ลุงก่อนครับ
นี่เอาไปให้ลุงเด้อ
เดี๋ยวพอเอาไปให้อีหลานั่งอยู่นี่ละ เดี๋ยวจะไปกวดอีลุง ฮะ คนละสองขา บูมึงขาไก่พี่น้องแค่ว่าซื้อขาไก่ได้ ใหญ่มาก ใส่น้ำให้เราหลายๆเลย ว่านะ
บ่บ่ได้ซิมเลยนะ
เฮ็ด เฮ็ดพอดีพี่น้องเดี๋ยวเราก็ปรุงเอาถ้าพอดี มา คนได้คนละสองขาพอดี เอานวดแล้วไปเก็บเห็ด
หนูไม่เอาตก
โอ้โหมึงอันนี้เดี๋ยวไปลุงพี่น้องจ้าจานว่ะ ระวังกันนั่นเด้อ
เจ็บ ปลาสวิตะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ป้าป้านานา
เดี๋ยวนี้ไปให้ลุงก่อน
อันนี้ไปให้ลุงก่อน
มากินข้าวปุ้นจ้า
จ้า
อ้าว ยังยัง
กินข้าวปุ้นกับหนูจ้า
กินข้าวปุ้นกับหนูจ้า
พ่อ
พ่อ
แซ่บป่ะ ชิมมึงก่อน
ไม่เห็นบ่
จักเหลียวฉันได้กินอยู่
กินบักคิกบ่ กินบักคิกก่ะ
อืม แซ่บ
เฮ็ด
กูด
กูด
กูดแปลว่าอะไร
กูดไปว่าบักคิก
มาผู้ใดพาว่า กูดแปลว่าดี กูดแปลว่าบักพริกเถอะลูกข่อย
กูปลาบริก
สวัสดีดอก สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มีสอดบ่แม่อยู่หั่น
อืม อืม
แซ่บบ่
หอเนี่ย
ฮะ
หอเนี่ย
เอาซ้อนบ่
อาสด
อืม
เอา หลายอันแท้
เอา
แม่ขอแบ่ง
อืม
เนี่ยเพิ่นสิพอให้ไฟเด้
อืมเอาเอากินน้ำกันก็ได้
น้องนี่ ถ้าไปแย่งเพิ่นสิให้
ใช่ปะ
น้องนี่แบ่งให้พ่อน้ำเนี่ย
แบ่งให้พ่อน้ำแน่เนาะ
โอเค
อืม
เอาใส่ บ่ได้เอาเอาโอ้ยน้อยเดียวก็บ่ได้เอา
บ่ได้เอา
นี่เอาใส่ผักนี่ใส่ไหนเอา
บอกแล้วอย่าให้เล่นก่อน บ่อยากขัดใจไหมพี่น้อง
เอา เอามาเอามา
ถ้าอย่าเอาคอของแม่
จ๋า
อย่าเอาของแม่ นี่หลาบ่ให้พ่อ
ไอพ่อน้ำ
ถ้าเอาน้ำบอก
จ้ากินบ่หมดดอก แบ่งให้พ่อน้ำ หยิบมาแบ่งให้พ่อน้ำมีหลากินบ่หมดดอก
อืมหยิบให้พ่อนะเออ
ฮะ
มา
เก่ง
โอ้
มา
ฮะ
บอก
ป๊าดกินข้าวมันไก่
กินกิน
บ่ให้กินหรอก
เออเออบ่ให้กินบ่ให้
จ้าจ้าบ่ให้กินก็บ่ให้กิน เพราะว่าตาหน่อยบ่อยากให้เพิ่น บ่อยากขัดใจแหมช่วงนี้ บ่อยากให้เพิ่นไห้บ่อยากให้เพิ่นร้องนะพี่น้อง บอกแม่เพิ่นว่าอย่าขัดใจ แต่ว่าอันใดมันผิดก็บ่ได้ตามใจทุกอย่างดอก เราพยายามบ่ให้ บ่ให้เพิ่น
บ่ให้เพิ่นไปหาหมอ
อืมถูกต้อง เว้าถูก รู้จักความ จะจับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลป้าป้านานา
ฮัลโหล โอเค sorry
จ้าเอาไว้เอาไว้อ้าวกิน
อ่ะ it's sorry
เอาไว้นี่เหรอ
It's sorry
เอออิสราวี อิสราวี
No.
No What is your name
No.
กินกิน กินเขาแล้วก็กินได้อีก
อืม
Where's sorry? ไม่ no.
ใช้ดีๆ
สวัสดีแล้วครับ ป้าป้านาน่า ทุกคน
โอ้ย กินไก่หุ่น
อืม
กินไก่
อืมเอาผักกินเดียว
อือเดี๋ยวจะตาลูกแล้วอยากได้ไก่บ่
พ่อ
เอาไก่บ่
มา
แม่เอาให้พุ่นอ่ะอยู่ในหมอมีอยู่เอาบ่
อืม
แม่
เอาบ่
เอา
เอาเดี๋ยวแม่ไปเอาให้ ห้องออกง่ายไปยิบแม่จับท้ายนะ
กินน้ำขาวดีกว่า กินน้ำขาวดีกว่า
กินไม่ได้มันเผ็ด
ไม่เป็นไร
ใช่
อันอาตมาดีกว่า
พ่อเอามาให้ เอาพ่อเอามาแล้วเร็วๆ
เอาเอา
อ่ะฝากปึงค่ะกินได้
ขอบคุณ กินได้ ระวัง
คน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 
บ่ฮ้อนหรอกกินเลย
อ๋อหอน โอ้ย ขาเหนียวอ่อยโอ้ย
มันกระดูกอะ อันหน่อยจะไปเอารถ
เคียวสาวี อัปปสาวี
พี่น้องเชื่อบ่ว่ากลับมาบ้านเฮ็ดเวียกตั้งแต่มื้อเช้าหมอจะได้พักหมอจะได้กิน
เออ
เรื่องกินข้าวมื้อเช้านี้เฮ็ดเวียกยาวเลย
โอ้ย
คักบ่พี่น้องว่า เวียก เฮาบ่อยู่บ้านเนาะ มันก็ธรรมดาแหละมันก็ ขี้ฝุ่นขี้หยัง นั่น
ตัวหน่อยก็ตัวหน่อยกลับมาบ้านตัวหน่อยดูดฝุ่นเนี่ย
จังงูกินเขียด
อืม
บ่เราดูดกับพื้นแต่ว่าเพชรเช็ดน้ำข้างบนข้างหยังไหมพี่น้อง คนบ่อยู่หลายๆมื้อมันก็ฝุ่นเกาะ มันต้องเฮ็ด
เอ๊ะ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
บ้านบ่มีคนอยู่มันนั่นจ้ะ
ขอสวยซะ